สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการสปอยซีรีส์เกาหลี The Midnight Romance in Hagwon ชั่วโมงรักนอกตำราตอนที่ เก้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หลังจากที่พระเอกมาส่งนางเอกที่บ้าน นางเอกก็ส่งสัญญาณชวนพระเอกขึ้นไปข้างบนด้วยกัน แต่อยู่ๆซึงกยูเพื่อนพระเอกก็โทรมา บอกว่าเขารออยู่ที่บ้านพระเอก พระเอกลังเลมากไม่อยากกลับไป แต่ก็รับปากซึงกยูไว้แล้วว่าจะเลี้ยงข้าวตอบแทนที่ให้มาช่วยขนของย้ายบ้าน พระเอกบอกนางเอกว่าเขาต้องกลับไปหาข้าวให้ซึงกยูกินก่อน แล้วจะรีบกลับมาให้เร็วที่สุด บอกให้นางเอกรอเขาอย่าเพิ่งหลับ และบังคับให้นางเอกสัญญาว่าจะรอ จากนั้นพระเอกก็ใส่เกียร์หมาวิ่งกลับบ้านแบบสี่คูณร้อยระหว่างที่รอพระเอกนางเอกก็ถือโอกาสเก็บห้องให้เรียบร้อย และเลือกชุดเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้ ทางด้านพระเอกกลับถึงบ้านมาก็รีบกินรีบดื่ม จนซึงกยูแปลกใจว่าทำไมกลับมาถึงบ้านไม่ยอมล้างไม้ล้างมือ แถมไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก ซึงกยูบอกพระเอกว่าเขาดูไม่ออกเลย ว่าพระเอกชอบผู้หญิงแบบไหน เพราะแฟนเก่าพระเอกทุกคนดูไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แถมคบไม่ยืดสักคน แต่ถ้าลองจับสังเกตดีๆ ทุกคนจะมีลักษณะสำคัญที่เหมือนกันอยู่ นั่นก็คือลักยิ้ม ที่เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของซอฮเยจินทำให้พระเอกยิ่งคิดถึงนางเอก ก็เลยทิ้งเพื่อนให้นั่งดื่มคนเดียว และรีบออกไปหานางเอกทันที พอพระเอกออกมาจากบ้านได้ก็รีบใส่เกียร์หมาวิ่งกลับไปบ้านนางเอกอีกครั้งกลัวสาวไม่รอ พอได้เจอนางเอกก็รีบเข้าไปกอดเธอทั้งที่เหงื่อท่วมตัว แล้วบอกว่าถ้าแข่งวิ่งเขาจะต้องได้เหรียญทองโอลิมปิกแน่ พอทั้งสองคนกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มกัน พระเอกก็ดันเรียกนางเอกว่าคุณครูทำให้นางเอกเผลอถีบพระเอกตกเตียง พระเอกตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น นางเอกจึงบอกว่าเพราะเขาเรียกเธอว่าครูทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังทำอะไรผิด และบอกว่าอย่าเรียกเธอว่าครูในเวลาแบบนี้อีก นางเอกบอกกับพระเอกว่าเธอมีเรื่องจะสารภาพ ถึงฉันจะเป็นครูนาย แต่ที่จริงเรื่องแบบนี้ฉันสอนนายไม่ได้หรอก รู้ใช่ไหมว่าทำไม พระเอกบอกว่าเขาก็มีเรื่องอยากบอก ว่าเขารักซอฮเยจิน รักมานานกว่าที่ตัวเองคิดด้วยซ้ำ รักมาตลอดเลย จะให้พูดอีกทีไหม แต่นางเอกก็บอกว่าไม่ต้องแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็มีค่ำคืนที่แสนหวานด้วยกัน พอเช้ามืดพระเอกต้องกลับบ้านก่อน นางเอกจึงออกมาส่งหน้าประตู และบอกให้พระเอกกลับไปนอนต่ออีกหน่อยเถอะ ยังพอมีเวลากว่าจะถึงเช้า พระเอกพอได้ยินว่ายังมีเวลาเหลือ ก็เลยยังไม่กลับและหวานเจี๊ยบกันต่ออีกยก ก่อนจะแยกย้ายกันไปเตรียมตัวไปทำงาน ผู้ช่วยพักจากสถาบันชเวซอน มาดักรอครูพโยซังซอฟที่หน้าบ้าน ยื่นนำบัตรให้เขา และอาสาขับรถไปส่งครูพโยซังซอกเพราะมีเรื่องจะคุยด้วย นางเอกอารมณ์ดีมากเลยส่งข้อความลงกลุ่ม เพื่อให้กำลังใจเด็กนักเรียนที่วันนี้กำลังจะเข้าสอบปลายภาค แต่ภาษาที่ใช้หวานเจี๊ยบทำให้เด็กๆคิดว่าเป็นนางเอกตัวปลอมส่งมาหรือเปล่า ผู้ช่วยพักบอกกับครูพโยซังซอบว่าชเวฮยองซอนขอยื่นข้อเสนอ ให้ครูพโยซังซอบเข้ารับตำแหน่งรองผอที่สถาบันของเธอ โดยร่างสัญญาว่าจ้างมาให้ลองอ่านดู แต่ครูพโยซังซอบไม่แม้แต่จะหยิบสัญญาติดมือลงจากรถไปด้วย ซึงกยูขอรหัสเข้าบ้านพระเอก แต่พระเอกบอกว่าไม่ให้ ซึงกยูจึงทำเป็นโทรหาแม่ พระเอกกลัวซึงกยูจะเอาเรื่องของเขากับนางเอกไปบอกแม่ ที่เป็นที่ปรึกษาของสถาบัน ก็เลยยอมบอกรหัสประตูกับซึงกยูไป นางเอกได้รับข่าวดีว่าเด็กๆที่เข้าสอบปลายภาคกันแล้ว ต่างรายงานกันมาในเชิงบวก และหลายคนคิดว่าน่าจะได้คะแนนเต็มทำให้นางเอกดีใจมาก ส่วนทางนำชองมีก็เช่นกัน ดีใจมากเพราะข้อสอบที่เกรงให้นักเรียนไปออกสอบหมดเลย นางเอกอารมณ์ดีเรื่องผลสอบของเด็กนักเรียน พอมาถึงสถาบันก็เจอพระเอกในลิฟต์ ทั้งสองคนจึงแอบมาหวานเจี๊ยบกันต่อที่ห้องบรรยายชั้นล่าง จากนั้นนางเอกก็ขอตัวกลับขึ้นไปก่อน แล้วบอกพระเอกให้ค่อยตามขึ้นไปทีหลัง ขณะขึ้นชั้นบนนางเอกสวนกับคิมแชยุน คิมแชยุนจึงสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงขึ้นมาจากชั้นนี้ เพราะยังไม่ได้มีการสอน นางเอกจึงบอกว่าลืมของไว้ตั้งแต่วันก่อน พอคิมแชยุนเดินลงไปห้องบรรยายก็เจอพระเอกอยู่ในนั้น พระเอกที่หนีไม่ทัน จึงแก้ตัวว่ามาฝึกเขียนกระดานตั้งแต่เช้ากำลังจะออกไป แต่คิมแชยุนเห็นพระเอกขยันมาก เลยบอกว่าเธอจะสอนพระเอกเขียนกระดานดำให้เอง และขอให้พระเอกตอบแทนด้วยการเลี้ยงข้าวเธอแทน ทำให้พระเอกโดนขังอยู่ในห้องบรรยายต่อไป พอนางเอกได้ข่าวก็ขำมาก ชีอูหลังจากสอบปลายภาคเศษก็มาที่สถาบัน นางเอกจึงถือโอกาสให้คนโทรตามพระเอกออกมาพบชีอู ชีอูถึงจะทำข้อสอบได้หมด เพราะจำคำสอนของนางเอกกับพระเอกได้ แต่มีความกังวลเรื่องวรรณกรรม เพราะเขาไม่ถนัดเลยไม่ค่อยมั่นใจ ก็เลยอยากมาหาครู เพราะถ้าปรึกษาเพื่อนที่โรงเรียนคงโดนเหม็นขี้หน้า ที่ทำข้อสอบได้เต็มแต่ยังมาบอกว่าไม่มั่นใจ พระเอกเข้าใจที่ชีอูรู้สึกแบบนั้น และดีใจที่ชีอูเลือกที่จะนึกถึงเขาเวลามีปัญหา จึงบอกกับชีอู ว่าตอนแรกเขาตั้งใจจะทำให้ชีอูได้ที่หนึ่งวิชาภาษาเกาหลี แต่ตอนนี้เขาตั้งใจแล้วว่าจะช่วยให้ชีอูได้คะแนนเต็ม ในการสอบเข้ามหาลัย และเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในประเทศให้ได้ พระเอกบอกกับนางเอกว่าเขาเริ่มจะกลัวแล้ว นางเอกจึงบอกว่าแล้วจะไปบอกชีอูแบบนั้นทำไม พระเอกก็เลยบอกว่าไม่ได้กลัวเรื่องนั้น แต่กลัวตำแหน่งลูกศิษย์คนโปรดจะไม่ใช่ผมอีก แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ผมไม่ใช่ลูกศิษย์แล้วแต่เป็นแฟนต่างหาก จากนั้นก็จุ๊บนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วก็เดินออกไป พร้อมกับบอกว่าชีวิตในสถาบันนี่เร้าใจจริงๆหลังจากนักเรียนสอบปลายภาคเสร็จแล้วคุณครูก็ทำการตรวจและให้คะแนนการสอบเพราะการออกข้อสอบของครูพโยซังซอบเป็นการออกแค่ขอบเขตในหนังสือทำให้ครูต้องมานั่งหาจุดตัดคะแนนและจับผิดถึงขั้นที่เด็กไม่ใส่เครื่องหมายจุดเพราะครูคิดว่าถ้าเด็กนักเรียนได้คะแนนเต็มกันหมดจะทำให้ระบบการศึกษาแพ้ราบคาบและเหล่าคุณครูก็จะต้องถูกต่อว่ากันไปด้วยครูพโยซังซอบบอกว่าไม่ให้คิดแบบนั้นการที่นักเรียนตั้งใจเรียนและเข้าใจเนื้อหาในหนังสือก็ถือว่าดีแล้วทำไมจะต้องทำเหมือนเอาชนะพวกเขาด้วยครูฮยอนชิลได้ยินครูพโยซังซอฟพูดแบบนั้นก็รู้สึกโมโหและหมดความอดทนจึงบอกว่าเธออยากจะถูกรถชนจริงๆแค่คิดว่าเด็กๆกับผู้ปกครองจะพูดกันยังไงก็รู้สึกอยากให้รถชนมากกว่าอีกและบอกว่าครูพโยซังซอฟที่เป็นครูประจำจะมาเข้าใจอะไรครูอัตราจ้างอย่างพวกเราและบอกว่าเธอขอลาออกทางด้านนางเอกก็ประชุมทีมและชื่นชมครูทุกคนว่าทำได้ดีมากโดยเฉพาะครูหน้าใหม่อย่างพระเอกกับนำชองมีจึงบอกว่าจะไปกินเลี้ยงฉลองกันครูฮยอนชิลบอกกับครูพโยซังซอฟว่าให้ลองไปดูพวกครูสถาบันกวดวิชาพวกนั้นเอาบทเรียนเราไปถอดและท่องจำล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆถ้าเรายังออกข้อสอบตามขอบเขตแค่ในหนังสือเท่ากับว่าเราทำแบบนี้เพื่อให้ครูสอนพิเศษภูมิใจงั้นหรอแบบนี้ก็เห็นแล้วว่าพวกเราจะต้องโดนวิจารณ์และประเมินต่ำแน่ๆคงจะโดนเอาไปด่าลงเน็ตให้ว่อนด้วยสู้ลาออกก่อนจะเป็นแบบนั้นดีกว่าครูพโยซังซอฟที่ฟังแล้วก็รู้สึกผิดจึงถามว่าแล้วเขาควรต้องทำยังไงครูฮยอนชิวจึงบอกตามตรงว่าแค่ช่วยไม่ต้องทำอะไรเลยเถอะค่ะได้โปรดคืนนั้นครูพโยซังซอฟจึงรู้สึกท้อแท้กับอาชีพครูในโรงเรียนมากที่ครูคนอื่นถึงขั้นยอมลาออกเพราะการกระทำของเขาทำให้นึกถึงข้อเสนอของสถาบันกวดวิชาชเวซอนจากนั้นจึงลองโทรหาผู้ช่วยพักตามนามบัตรที่เขาเคยให้ไว้นางเอกมากินเลี้ยงทีมและเห็นว่าดึกแล้วเลยชวนนำชองมีมาค้างที่บ้านพอส่งครูคนอื่นขึ้นแท็กซี่กลับบ้านไปนำชองมีก็ได้รู้ว่าพระเอกย้ายบ้านไปอยู่แถวบ้านนางเอกแล้วจึงกลับบ้านไปพร้อมกันจากนั้นก็มาเจอซึงกยูที่ก็มาหาพระเอกที่บ้านพอดีทุกคนมานั่งดื่มกันต่อที่บ้านพระเอกพระเอกแนะนำนำชองมีว่าซึงกยูเป็นเพื่อนของเขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทและเป็นลูกชายของที่ปรึกษาสถาบันเราทำให้นำชองมีที่เคยเห็นซึงกยูมาก่อนตอนที่ไปหาที่ปรึกษาที่หน้าอพาร์ตเมนต์จึงนึกขึ้นได้ว่าเคยเจอกันแล้วจากนั้นก็ถกเถียงกันเรื่องการสอนนักเรียนเรื่องวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ทำให้ซึงกยูรู้สึกสนใจนำชองมีขึ้นมาพอนางเอกกับนำชองมีกลับบ้านไป คืนนั้นพระเอกจึงถามซึงกยูว่าทำไมชอบมานอนที่บ้านเขานัก แต่ซึงกยูที่เอาแต่คิดเรื่องนำชองมีจนนอนไม่หลับ เพราะรู้สึกพ่ายแพ้ที่เถียงเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ชนะ อยู่ๆจึงลุกขึ้นบอกพระเอกว่าขอเบอร์นำชองมีหน่อย ผู้ช่วยพักพาครูพโยซังซอฟมาเลือกซื้อชุดสูทใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับการเข้ารับตำแหน่งรองผอ.ของสถาบันชเวซอน จากนั้นก็จะเชิญไปทานมื้อเย็นกับชเวฮยองซอน แต่ครูพโยซังซอฟก็บอกว่าวันนี้เขามีธุระแล้ว นางเอกที่กำลังสอนพระเอกประเมินคะแนนเด็กนักเรียนในสถาบัน ก็ได้รับสายจากผู้ช่วยที่ปรึกษา ว่ามีคนมาขอเข้าพบนางเอก ซึ่งคนคนนั้นก็คือครูพโยซังซอฟนั่นเอง จบตอนที่เก้า แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ